สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะทัวร์กำจัดลูกน้ำยุงลายของพวกเราก็ออกปฏิบัติงานที่หมู่ สิบสาม ตำบลบัวขาวนะคะ ซึ่งเป็นหมู่ที่เป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลด้วย แล้วก็ของเทศบาลด้วยนะคะสำหรับตอนนี้ก็ขบวนทัวร์เราก็มาถึงหน้าเทศบาลตำบลบัวขาวนะคะ ซึ่งหมู่ สิบสาม เป็นหมู่ที่มีความลำบากมากเพราะว่าอสมหนึ่งคนต่อหลังคาเรือนที่รับผิดชอบจำนวนเยอะนะคะจำนวนสูงสุดในทั้ง สิบหก หมู่นะคะอสมหนึ่งคนต้องรับผิดชอบอย่างน้อย ยี่สิบสอง หลัง คนที่เยอะที่สุดเนี่ยก็ประมาณ สามสิบสาม หลังนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นหมู่บ้านในเขตเทศบาลนะคะ การเข้าตรวจอะไรหลาย ๆ อย่างก็ต้องเอ่อ มี หลักการมีอะไรมากกว่าในเขตขององค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ เพราะว่าเป็นพื้นที่เทศบาลเมืองนะคะ แต่ว่าผลเป็นยังไงเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบนะคะ ตอนนี้ก็แวะเข้าตรวจที่หน้ากองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะคะ ของเทศบาลตำบลบัวขาวอยู่นะคะ ตอนนี้ซึ่ง ก็มี ภาชนะหรือว่ามีแหล่งที่จะตรวจดูอยู่หลายอย่างสำหรับในเขต พื้นที่ของเทศบาลเมืองบัวขาวของพวกเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอ่างบัวนะคะ ซึ่งปกติแรกๆก็เลี้ยงปลาแต่ช่วงหลังปลาก็จะหายไป ซึ่งเราก็จะแจ้งมายังท่านหัวหน้ากองสาธารณสุขเทศบาลเมืองบัวขาวต่อไปนะคะสำหรับช่วงแรกก็คงรายงานแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วสรุปผลเป็นยังไงจะมารายงานต่อให้ทราบนะคะ Siriphone สวรักษ์รายงานจากเทศบาลเมืองบัวขาวอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สวัสดีค่ะ